สวัสดีค่ะเพื่อนๆและคุณครู ดิฉันชื่อเด็กหญิงวิภาวี นันตะวงศ์วันนี้ดิฉันจะมา เล่าประวัติย่อของตัวเองเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เกิดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เกิดที่บ้านขอนน้ำมัน ตำบลบะพาก อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก เป็นคนราศีสิงห์ ธาตุไฟ สัญลักษณ์คือสิงโต คำจำกัดความออกจากสังคม ดาวประจำราศีคือดาวอาทิตย์ ไพ่ประจำราศีคือไพ่เดอะซัน พืชประจำราศีดอกทานตะวัน อัญมณีประจำราศีเพอริโด สีประจำราศีสีส้ม เป็นคนโลกส่วนตัวสูง เรียนที่โรงเรียนบ้านนาล้อมตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นม สาม โรงเรียนม.ปลายที่อยากเข้าคือโรงเรียนกำเนิดวิทย์ เป็นสาววายคู่จิ้นวายที่ชอบ ปุนโน่ มาร์คแบม ปิกโรม ทีฟิล กอนน็อก โอมเต้ย โอมมิก ส่วนหนึ่งของการ์ตูนที่ชอบ จากเว็บการ์ตูนออนไลน์ ซีรีส์ที่ชอบมีทั้งซีรีส์วายและซีรีส์เกาหลี อยากไปเที่ยวเชียงรายที่หมู่บ้านสันติคีรี เพราะอยากไปพระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทราสถิตมหาสันติคีรี อยากไปดอยแม่สลองนอกไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่ง และอยากไปดูดอกนางพญาเสือโคร่ง พี่กระทิงนักบาสเกตบอลที่ชอบ ชอบกาฟิลเพราะนิสัยคล้ายๆกันทั้งกินเยอะและขี้เกียจ นักร้องนักแสดงที่ชอบ ต้าเหนิง แก้ว ฟรัง และพลอยชมพู ชอบเล่นกีตาร์แต่เล่นไม่เป็น
ค่ะคือไลฟ์สไตล์ของดิฉันและเพื่อนๆนะคะ มีไลฟ์สไตล์ของตัวเองกันบ้าง